คุณเชื่อเรื่องคำสาปไหม มีเกาะหนึ่งในเม็กซิโก ที่ผู้คนเชื่อว่า ตุ๊กตาบนเกาะไม่เคยหลับ เราจะพาคุณไปฟังเรื่องจริง ที่น่ากลัวกว่าหนังสยองขวัญทุกเรื่อง บนเกาะเล็กๆ กลางผืนน้ำที่เงียบกว่าความตาย มีตุ๊กตานับร้อยตัว จ้องมองคุณอยู่ แม้คุณจะยังไม่ได้ก้าวเท้าลงจากเรือ ตำนานต้องสาปที่แม้แต่คนในละแวกนี้ก็ยังไม่กล้าเอ่ยชื่อ เกาะตุ๊กตาต้องสาป
การเดินทางไปเกาะตุ๊กตาต้องสาปไม่ใช่เส้นทางท่องเที่ยวปกติ เรือลำเล็กที่ค่อยๆเคลื่อนผ่านคลองโบราณของโซชิมิลโค พื้นที่ที่คนท้องถิ่นบอกว่า หลังพระอาทิตย์ตก ทุกเสียงจะเงียบลงเหมือนโลกดับหายไป ต้นไม้สองฝั่งค่อยๆเอนเข้าหากันจนแทบปิดฟ้า ลมที่พัดผ่านเหมือนมีเสียงกระซิบบางอย่างแทรกอยู่ลึกๆ มันไม่ใช่เสียงคน ไม่ใช่สัตว์ แต่เหมือนเสียงของสิ่งที่อยากให้เรากลับไป ทุกๆเมตรที่เรือเคลื่อนเข้าใกล้เกาะจะเริ่มรู้สึกเหมือนกำลังถูกจ้องมองจากในเงาสีดำของพุ่มไม้ คนขับเรือไม่พูดอะไรเลย แต่สายตาของเขาบอกชัดเจนว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบนเกาะนั้น ห้ามอยู่นานเกินกว่าที่จำเป็น
ตำนานของเกาะแห่งนี้เริ่มจากชายเพียงคนเดียว ชื่อว่า ดอนฮูเลียนซานตานา คนเฝ้าเกาะผู้แยกตัวอยู่ลำพัง กลางป่าและน้ำ เขาเล่าว่า วันหนึ่งได้ยินเสียงกรีดร้องของเด็กผู้หญิงจากในคลอง ก่อนจะพบร่างเธอลอยอยู่ใกล้เกาะไร้วิญญาณ หลังจากวันนั้น ดอนฮูเลียนเริ่มเชื่อว่า วิญญาณเด็กคนนั้นยังวนเวียนอยู่รอบเกาะ และเป็นต้นเหตุให้เกิดเรื่องประหลาดทั้งคืนทั้งวัน เขาจึงเริ่มเก็บตุ๊กตาที่พบลอยอยู่ในคลอง แขวนไว้รอบเกาะ เพื่อหลอกผี หรือเพื่อให้ผีมีของเล่น ไม่มีใครรู้คำตอบ แต่ปีแล้วปีเล่าจำนวนตุ๊กตาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเกาะทั้งเกาะ เต็มไปด้วยดวงตาพลาสติกที่เหม่อมองผู้มาเยือน บางตัวไม่มีหัว บางตัวถูกไฟไหม้ บางตัวขึ้นราเหมือนสิ่งมีชีวิต คนท้องถิ่นบอกว่า เขาไม่ได้แขวนตุ๊กตาเพื่อไล่วิญญาณ แต่แขวนเพื่อให้ผีเด็กไม่เหงา
เมื่อเท้าแตะพื้นเกาะ สิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือเสียงเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองชัดเจน ดวงตาของตุ๊กตานับร้อย เหมือนหันมาตามทุกก้าว เราหยุด มันก็หยุด เราเดิน มันเหมือนขยับตาม บางตัวเมื่อมีตาแล้ว แต่กลับรู้สึกได้ว่ากำลังจ้องอยู่ คนในพื้นที่หลายคนเล่าว่า ตอนกลางคืน ตุ๊กตาบางตัวจะขยับแขนเอง บางตัวร้องไห้ บางตัวหันหน้าตามผู้มาเยือน และบางครั้ง เสียงเด็กหัวเราะเบาๆ ดังออกมาจากในหัวตุ๊กตา ที่ไม่มีลำคอ
ในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ถึง สองพัน นักท่องเที่ยวกับนักสำรวจหลายคนเล่าว่า สิ่งแรกที่ได้ยินเมื่อเท้าสัมผัสพื้นเกาะ คือเสียงกระซิบเบามาก เหมือนลอยมาจากหลายทิศทางพร้อมกัน บางคนบันทึกเสียงได้ บางคนบอกว่าเสียงนั้นเรียกชื่อพวกเขาโดยตรง ฟุตเทจหลายรายการยังบันทึกภาพตุ๊กตาที่ขยับเองเล็กน้อย ใครบางคนพยายามพิสูจน์ว่ามันเป็นเพียงแรงลม แต่เมื่อลองถ่ายจากทุกมุม ตุ๊กตาบางตัวกลับขยับเฉพาะเวลาที่ไม่มีลมเท่านั้น และสิ่งที่ทำให้หลายคนไม่กล้ากลับไปอีก คือภาพตุ๊กตาบนต้นไม้ที่คอหักเองต่อหน้า ต่อให้ย้อนฟุตเทจกลับไปดูกี่ครั้ง ก็ไม่มีอะไรสัมผัสมันแม้แต่นิดเดียว
หนึ่งในคลิปที่โด่งดังที่สุดมาจากกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันที่ขึ้นเกาะในช่วงบ่าย พวกเขาถ่ายเล่นเหมือนปกติ จนมีคนสังเกตเห็นเงาของเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆ วิ่งอยู่หลังต้นไม้ ทั้งที่บนเกาะไม่มีเด็กแม้แต่คนเดียว ในช่วง สิบสาม วินาทีท้ายของคลิป กล้องหันไปพอดีกับตุ๊กตาที่ถูกตัดหัวตัวหนึ่ง เงาเด็กผู้หญิงค่อยๆโผล่ขึ้นมาด้านหลัง แต่เมื่อทุกคนหันกลับไปดูสถานที่จริงตรงหน้า แน่นอนไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย มีคนบอกว่าคือวิญญาณของเด็กที่จมน้ำ มีคนบอกว่าเป็นเพียงเงาจากแสงสะท้อน แต่ที่น่ากลัวคือ ตรงจุดนั้นไม่มีอะไรที่สามารถสะท้อนแสงได้เลย ในปี สองพันสิบสาม ช่างภาพอิสระชาวยุโรปเดินทางมาถ่ายภาพเกาะแห่งนี้ เขาบันทึกภาพนิ่งแบบ เอช ดี อาร์ จนคมชัดทุกมุม แต่เมื่อกลับไปเปิดไฟล์ที่บ้าน เขาพบว่ามีใบหน้าเด็กผู้หญิงอยู่ในภาพ ซ่อนอยู่ระหว่างตุ๊กตาอีกหลายสิบตัว ที่น่าขนลุกคือ ใบหน้าที่เกิดขึ้นมีรายละเอียดชัดราวกับเป็นคนจริงๆ แต่ไม่มีใครบนเกาะในวันนั้น ไม่มีเด็ก ไม่มีครอบครัว ไม่มีเงาของคนอื่นที่เข้ากรอบ เขาพยายามลบภาพนั้น แต่ไฟล์กลับขึ้นใหม่อีกครั้งในโฟลเดอร์เดิม แม้จะเปลี่ยนชื่อไฟล์หรือลบซ้ำกี่ครั้งก็ตาม หลายทีมสืบสวนสนามพยายามพิสูจน์ว่าคำสาปของเกาะนี้ไม่มีจริง พวกเขาเข้าไปตอนกลางคืน พร้อมตั้งไมค์คุณภาพสูงรอบพื้นที่ หวังจะจับเสียงลม เสียงน้ำ เสียงสัตว์ ซึ่งมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นเสียงผี แต่ผลที่ได้กลับทำให้ทีมต้องตัดภารกิจกลางคัน ไมค์ทุกตัวบันทึกเสียงเด็กผู้หญิงคนเดียวกัน น้ำเสียงเดียวกัน จังหวะการหายใจเหมือนกัน เหมือนเด็กคนหนึ่งกำลังเดินวนรอบไมค์ทีละตัว ทั้งที่เช็คกันแล้วว่าไม่มีเด็ก ไม่มีใครเดิน ไม่มีอะไรขยับ นอกจากตุ๊กตาที่แขวนอยู่บนต้นไม้เท่านั้น
แม้จะมีเรื่องเล่ามากมาย แต่เหตุการณ์ที่ทำให้เกาะตุ๊กตาถูกจดเป็นพื้นที่ห้ามเข้าเวลากลางคืน เกิดขึ้นในปี สองพันหนึ่ง มีนักสำรวจท้องถิ่นสองคนต้องการพิสูจน์ว่าทุกอย่างเป็นเพียงความเชื่อ พวกเขาถ่ายทำรายการแบบป่าช้า ตั้งกล้องรอบเกาะ แล้วเดินเก็บภาพทีละมุม ชั่วโมงที่ สาม กล้องตัวหนึ่งบันทึกภาพชายคนแรกเดินเข้าไปในมุมต้นไม้ที่แขวนตุ๊กตามากที่สุด หลังจากนั้นไม่มีภาพของเขาอีกเลย ไมค์ได้ยินเพียงเสียงดังตุบ และเสียงตุ๊กตาสัมผัสกันหลายตัวพร้อมกัน เพื่อนของเขารีบวิ่งตามไป แต่พบเพียงรองเท้าข้างหนึ่งที่ตกอยู่ เขาหายไปในระยะห่างไม่ถึง ยี่สิบ เมตร และจนวันนี้ไม่เคยถูกพบอีกเลย ไม่มีศพ ไม่มีร่องรอย มีเพียงเสียงในฟุตเทจที่ทุกคนได้ยินเหมือนกัน คือเสียงเด็กผู้หญิงหัวเราะแผ่วๆชั่วขณะหนึ่ง
สุดท้ายแล้วเกาะตุ๊กตาต้องสาปเป็นเพียงที่ระลึกของชายผู้โดดเดี่ยว หรือเป็นสถานที่ที่วิญญาณเด็กยังไม่ไปไหน เราไม่มีวันรู้ได้จริงๆ แต่สิ่งหนึ่งที่มั่นใจคือ ทุกครั้งที่มองเข้าไปในดวงตาพลาสติกพวกนั้น จะรู้สึกเหมือนมันกำลังเฝ้ารออะไรบางอย่าง รอเจ้าของของมัน หรือรอคนใหม่ที่จะก้าวเข้ามาในเกาะแห่งนี้ บางครั้งความเงียบของสถานที่หนึ่ง ดังยิ่งกว่าเสียงกรีดร้องของคนเป็น